สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ5นาทีมีคำตอบนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับบัญญัติ10ประการคืออะไร สิ่งเหล่านี้สำคัญสำหรับคริสเตียนในทุกวันนี้หรือไม่ ทำไมเราต้องทำตาม แล้วจะช่วยให้เราได้ไปสวรรค์จริงหรือไม่ มาดูบัญญัติ10ประการในพระธรรมของอพยพบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 17 เราจะมาสรุปกันนะคะ จงนมัสการพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวอย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมควร วันพระเจ้าให้ถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ จงนับถือบิดามารดา อย่าฆ่าคน อย่าลวงประเวณี อย่าลักทรัพย์ อย่านินทาวารายผู้อื่น อย่าคิดลวงประเวณี อย่าคิดโลภในสิ่งของของผู้อื่น พระเจ้าให้บัญญัติ10ประการกับโมเสสเมื่อชาวอิสราเอลอยู่ในทะเลทราย เป็นบทสรุปของกฎหมายในพันธสัญญาเดิม 4 ประการแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับพระเจ้า และอีก 6 ประการที่เหลือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับผู้อื่นทำไมพระเจ้าถึงให้บัญญัติ10ประการกับเรา บัญญัติ10ประการช่วยให้เรารู้ว่าอะไรถูกต้อง เป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเจ้า อย่างไรก็ตาม หลายคนเชื่อว่าการรักษาพระบัญญัติเหล่านี้จะรับประกันการเข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่พระบัญญัติ10ประการแสดงให้เราเห็นว่าเราทุกคนไม่สมบูรณ์แบบ เราไม่สามารถเชื่อฟังกฎของพระเจ้าได้อย่างสมบูรณ์ ย้อนไปดูเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 16 ถึง 22 นี่แน่มีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีอะไรบ้าง จึงจะได้ชีวิตนิรันดร์ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ท่านถามเราถึงสิ่งที่ดีทำไม ผู้ที่ดีมีแต่ผู้เดียว ถ้าท่านต้องการจะเข้าสู่ชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้ คนนั้นทูลถามว่า คือพระบัญญัติข้อไหนบ้าง พระเยซูตรัสว่า ห้ามฆ่าคน ห้ามลวงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักทรัพย์ ห้ามเป็นพยานเท็จ จงให้เกียรติบิดามารดาของตน และจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ชายหนุ่มคนนั้นทูลพระองค์ว่า ข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้ว ข้าพเจ้ายังขาดอะไรอีกบ้าง พระเยซูตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อม จงไปขายทรัพย์สินของที่ท่านมีอยู่ แจกจ่ายให้คนยากจน แล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์ และจงตามเรามา เมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้น ก็ออกไป เป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมาก ดังนั้นหากบัญญัติ10ประการไม่ได้ช่วยเราให้รอด และเราไม่สามารถปฏิบัติตามได้อย่างสมบูรณ์ เหตุใดจึงมีความสำคัญต่อเรา เนื่องจากบัญญัติ10ประการแสดงให้เราเห็นว่าการที่เราเป็นคนบาปจึงเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่เราต้องการความเมตตาจากพระเจ้า โชคดีสำหรับคนที่เชื่อ เรามีพระสัญญาแห่งความรอดผ่านทางพระเยซู ความผิดพลาดในอดีตของเราได้รับการอภัยแล้ว และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสัญญาว่าจะช่วยให้เราเดินในทางที่ถูกต้อง แน่นอนเรายังคงทำบาปแม้ในฐานะผู้เชื่อ แต่เมื่อเรากลับใจและหันกลับมาหาพระเจ้า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อที่จะให้อภัย เหตุใดเราจึงปฏิบัติตามบัญญัติ10ประการ เพราะพระเจ้าบอกให้เรา แต่การติดตามพวกเขาคือการแสดงให้พระเจ้าเห็นว่าเรารักพระองค์ มาดูสิ่งที่พระเยซูได้บอกในมัทธิวบทที่ 22 ข้อ 36 ถึง 40 ท่านอาจารย์ ในธรรมบัญญัตินั้นพระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่2ก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติ2ข้อนี้ พระเยซูบอกเราว่าบัญญัติ10ประการสามารถสรุปได้ด้วยบัญญัติ2ประการใหญ่คือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจและรักผู้อื่น เรารักพระเจ้าและผู้อื่นอย่างไง ในอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความช่วยเหลือของบัญญัติ10ประการที่จะนำทางเราในทางปฏิบัติแทนที่จะมองว่าคำสั่งเหล่านี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ต้องทำตาม คำเหล่านี้เป็นถ้อยคำแห่งปัญญาจากพระบิดาที่รักของเราในการนำพระสิริของพระเจ้าและช่วยให้ผู้อื่นรู้จักพระองค์ สรุปบัญญัติ10ประการคือคำสั่งของพระเจ้าสำหรับเราสอนเราให้เดินในทางที่ถูกต้อง บัญญัติ10ประการแสดงให้เราเห็นว่าเราไม่สามารถทำตามได้อย่างสมบูรณ์ และแสดงให้เราเห็นว่าเราต้องการพระผู้ช่วยให้รอด เราปฏิบัติตามบัญญัติ10ประการเพื่อสำแดงความรักต่อพระเจ้าและผู้อื่น หากมีคำถามหรือมีตรงไหนที่ต้องการการอธิบายเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้หรือจะทักถามในเพจก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ